เอาตรงนี้เลย เอาตาขึ้นไปแล้วหนึ่งลำครับ เอาทางนี้ก็ขึ้นทางนี้เว้ย
เขาไล่เขาไล่ เดี๋ยวร้อนจริงๆไว้พวกนี้
มาใกล้ๆหน่อยดิ
เฮ้ยเครื่องเหมือนเสียงจะดับว่ะ
มาข้างล่างหน่อยมาข้างล่างหน่อย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห งามมากตาลงมาต่ำๆหน่อยดิ
พอยัง
เบาหน่อยเบาหน่อยลงมานะมันกล้องมันจับไม่ค่อยทัน ตาลงต่ำหน่อยไม่ได้อะ
เฮ้ยทำไมเข้ามาในถนนกันจังวะนะ
เอาในสนามหญ้าดิ
เฮ้ยมันมีเส้นขีด ตะวันตะวันจะออกไปตะวัน
ตะวันเข้ามาข้างทางลูกเข้ามาข้างทาง
ตะวันเข้ามาข้างใน โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
โหคุณ
มีกอกลมด้วยใช่มีกอกลมอย่าบินเร็วมาก
ผมจับไปได้เลยมันไปมันไม่ไปพร้อมกันเลยอะ
มีกอกลมมีกอกลมพี่ ก็รออยู่เนี่ยไง
รออะไรเนี่ย
พี่ชายบินข้างบนหน่อยไม่ต้องบินเฉียดมาหรอกตรงเนี้ย
ว่าให้ลงสนามหญ้าดีกว่าเพื่อครับไอ้เฉียดตรงบนเลยนะสนามหญ้าที่ว่างเรา
ใช่ก็เวลาผมจะบินในสนามหญ้าไง
ใช่นี่มันขึ้นมาข้างบนนี่ไงมัน
ใช่กูชาติก็บินมาอย่างเงี้ย
ชาติในสนามหญ้าชาติพี่ถ่ายได้ง่ายหน่อยให้มันต่ำในสนามหญ้า
ไปกันก็เร็วเลย
ไม่โลพากันหน่อยเลย
มันโลไม่ได้พี่เครื่องยนต์สองจังหวะ ตาต้า
ใคร
ตาต้าบินไปแล้วนะเลย
ขโมยซีนมาขโมยซีนเอาเข้ากล้องเลย
เขากองเลยเมื่อกี้อะ
เข้าป่ะ
เข้าดิ
<laughs> ก็ผมมองกล้องพี่แล้วผมก็ลองโฉบดู
โอเค ผ่านหน้ากล้องแล้วโอ้โหสองลำ สาม สี่ ลงมาเลี้ยงให้ดูเลยดิ ถ้าใครลงรันแล้วตามรันเวย์เลยนะ เดี๋ยว ชาติ เอาลงเรียงเนี้ยเลยในลงมาทีละลำลำเลยแบบในเนี้ยในพื้นตรงเนี้ยหญ้า
คุณย่า
อ่ะไม่ใช่ก็คือว่าให้มาดูแนวโน้นเนี่ย
บนถนนหรือบนสนาม
บนสนามเรา เอาบนสนามนะ
ดูมันนี่
ไม่พวกจะได้ไปถ่ายข้างทางพวกจะไปยืนริมนู้นโอเคเปล่า
เดี๋ยวต้ามาตกลงมาวะ ก็ผมก็ว่าไอ้นี่เบาแล้วก็หนีพี่อยู่เนี่ย
ทำไม
จ่อตูดกันเลยเฮ้ยดับว่ะ
คุณ
เอาเตต้าลง
เอาดูหลังที่ดับก่อนนะครับจะลงกำลังจะลง ตะวันลบไปลูกตะวันลบไปลูกเข้าข้างทางไว้ เนียนว่ะเนียนว่ะ พี่ดูตะลงสวยกว่าว่ะถ้าวีโอตะลงสวยกว่าว่ะ
ยอดอ่ะ ได้อ่ะผมลงต่อเลยแล้วกัน
ลงไหน ลงด้านไหน
ลงทางนู้น
ไหน
ทางนู้นแหละ
อ้าวโอเค
แล้วมาเดิน
เดี๋ยวลูกต้องตาม
ต้องระวังนะฮะ
ทำไมเดินกันควายไปเลยวะ
ไหนลงไหน เอาเหรอโทษทีโทษที
มาลง
เอา วอต้องตามมาลูกวันนั่งลงล้ม โอ้โห เนียนว่ะ
เอาเจอเราจ้างคนไทยอ่ะ
ครับ นะปุ้ย
มันลงสวยกว่าเหรอ
ลงสวยกว่าลงสวยกว่าเฮ้ย ล่นโทรศัพท์ล่นอย่างนี้
ไม่ตูมา
ใครลงต่อไปเอ้า
ไปแล้วผมลง
เอา เดี๋ยวให้ดูตะวันให้ดูไปอยู่นู้นก่อนลูก ไปอยู่ที่พี่แม็กพาน้องไปก่อน
รถมาไม่ดูรถให้ด้วยสิโอ้โห
รถมาคันหนึ่ง
รถมาก็ไม่บอก
ไปแล้ว ลงใช่ไหมเนี่ย
มีรถตามมีรถตาม
วาง ตะวันไม่ต้องตามหมาอยู่นั่นเลยลูก โอ้โห
ไม่รถมอไซค์
เนียนว่ะ
พ่อตูบังดิ
อ่ะ
โอ้โหไม่คุมล้อไม่ได้อ่ะผมครับพี่
พ่อตูบังดิ
โอ้สุดยอด
ลองดูดิ